จากพรรคพันธมิตรกว่าสิบพรรคก็จะก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอินเดียโดยครองที่นั่งข้างมากในสภา สามร้อย ที่นั่งจากทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบห้า ที่นั่ง และคาดว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ของอินเดียจะทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันพุธนี้ ทางด้านความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นอินเดียก็ปรากฏว่าตลาดหุ้นต้องปิดการซื้อขายชั่วคราวเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ถึง สอง ครั้งในวันนี้ หลังจากที่ปรับตัวลดลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลมาจากความไม่แน่ใจของนักลงทุนเกี่ยวกับนโยบายทางเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่
ตัวอ่อนไปหมดเลย
วันนี้เกิดเหตุระเบิดที่ธนาคาร
รู้สึกมีที่มือด้วย
เอช เอส บี ซี สี่ แห่งในตุรกีก่อนหน้าที่นายกรัฐมนตรีโทนี่แบลร์จะเดินทางเยือนไปติดตามรายละเอียดข่าวนี้พร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจในช่วงข่าวรอบโลกค่ะ
เกิดเหตุระเบิดที่ด้านนอกของสาขาธนาคาร เอช เอส บี ซี ในกรุงอังการาและนครอิสตันบูล
อืม
สี่แห่ง สร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อย และไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนหน้าที่นายกรัฐมนตรีโทนี่แบลร์ของอังกฤษจะเดินทางเยือนตุรกีในวันนี้เพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องสหภาพยุโรป ไซปรัส รวมไปถึงปัญหาตะวันออกกลาง รถไฟโดยสารเกิดอุบัติเหตุตกรางและชนเข้ากับหัวรถจักรอีกคันหนึ่งบริเวณเมืองท่าเจนัวทางตอนเหนือของอิตาลีส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ยี่สิบแปด คน จนถึงขณะ